สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมลานประลองนะครับ ผมเริ่มเล่นยังไงนะครับ เรามาเข้าที่สนามประลองก่อนนะครับ กดเข้าสู่สนามประลองนะครับ แล้วก็กดเลือกแล้วก็กดตีได้เลยนะครับ ผมกดอนุมัตินะครับ การเล่นนี้นะครับผม 1 วันอ่ะ มันจะให้เราตีฟรีได้ 4 ครั้งนะครับ เราจะตีครั้งที่ 1 มาครั้งที่ 2 ต้องใช้คูลดาวน์ในการตี 1 ชั่วโมงนะครับผม พอหลังเราตีครบ 4 ตัวนะครับ มันจะให้เราใช้ ป้ายนี้ในการตีนะครับ พอเราตีครบ 12 ตัวนะครับผมซึ่งเราตีฟรี 4 ใช้ป้ายนี้ 8 เป็น 12 นะครับ และเราก็ต้องมาใช้ท้าดวลนะครับ เพื่อเพิ่มคะแนน นะครับผม การใช้ท้าดวลนี้เราควรเลือก ตัวผู้เล่นที่มีขุนนางเยอะ แล้วกำลังรบขุนนางไม่ได้เก่งมากนะครับ เพื่อที่เราเวลาเราตีเราจะได้ตีตัวขุนนางของผู้เล่นนั้นตายเยอะนะครับผม แล้วก็ การตีนี้ครับผม เราต้องมีข้อควรระวังนะครับผม นี่เหมือนคนนี้ เขาเป็น คนในสำนัก หรือว่า พันธมิตรนะครับ เรากดเข้าไปเราควรเลือกอันที่2ประลองได้นะครับผมแล้วก็ต้องใช้ใบนะครับ ใบนี้หาได้จากไหนนะครับผม หาได้ที่สำนักนะครับ ร้านค้าสำนักนะครับ นี่ใบนี้เลยกดซื้อเลยนะครับใช้ความทุ่มเทของสำนักในการซื้อนะครับผม ใบนี้มันมีความสำคัญยังไงนะครับผม เวลาเราตีเพื่อนนะครับที่อยู่สำนักเดียวกันหรือว่าเป็นพันธมิตรกัน คะแนนจะ ไม่ลดนะครับถ้าเราใช้ใบแต่สมมุติถ้าเราใช้ใบดวล ตีพันธมิตรหรือว่าสำนักนะครับผม มันจะไม่สามารถใช้ใบขัดเกลานะครับผมที่ผม บอกไปนะครับ อันนี้นะครับผม ถ้าเราใช้ใบดวลนะครับตี พันธมิตรหรือว่าสำนักนะครับผม จะไม่สามารถใช้ใบนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้คะแนนเพื่อน เราลดนะครับ ซึ่งไม่สมควรจะทำนะครับผม อาจจะมีปัญหากันได้นะครับ เวลาเจอ คนใส่สำนักหรือว่า พันธมิตรนะครับ มันจะให้เราเลือกช่องที่2นะครับ ทุกคนอย่าลืมกันนะครับผม ถ้าถึงกิจกรรมนี้เราควรตุนไว้เยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาขัดใจในสำนักกันนะครับผม ทีนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ความสามารถของ ขุนนางนะครับ ที่จะทำให้คะแนนเพิ่มนะครับผม นี่นะครับผม ขุนนางนี้มันต่างกันยังไงนะครับผม การ ที่เรา มีขุนนางที่บวกลูกแก้วครบ5นะครับผมจะได้ skill ไล่รุกข้าศึกนะครับ skill นี้มีผล ยังไงกับกิจกรรมลานประลองนะครับผม ซึ่งสมมติถ้าผมดวลนะครับดวล แปลว่าเอาเป็นว่าดวล คนที่1ของกิจกรรม ลานประลองนะครับ ถ้าผม มีขุนนางบวก1นะครับดวลเขาคะแนนลบ40นะครับผมถ้าผมมีขุนนางบวก5นะครับ จะตีเขา คะแนนจะเป็นลบคูณ2นะครับเป็นลบเขา80เลยนะครับผมซึ่ง skill ไล่ขุนศึกจะทำงานนะครับผม แล้วก็อีก skill นะครับหนึ่งก็คืออำนาจที่ไม่อาจต้านทานได้นะครับถ้าเราไปดวลคนอื่นนะครับผม เหมือนดวลคนที่1นะ ที่1ของกิจกรรมลานประลองนะครับผมจากที่เราตีเขาเราจะได้คะแนน40นะครับพอเราได้ขุนนางที่บวก10แล้วได้ skill มานะครับผม มันจะเพิ่มคะแนนกิจกรรมลานประลองเป็น80เลยนะครับจาก40ที่เรา มีขุนนางบวก1แล้วถ้าเรามีขุนนางบวก10จะได้ skill นี้แล้วก็เพิ่มคะแนนเป็น80นะครับผมในการตีแหละแต่ละครั้งนะครับ เรามาดูนะครับขุนนาง อีก2ตัวนะครับที่โกงในกิจกรรมลานประลองนะครับผม นั่นก็คือ บูเช็คเทียน แล้วก็จินซีฮ่องเต้นะครับผม สองตัวนี้โกงยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายในกิจกรรมลานประลองเลยนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบายนะครับว่า กิจกรรมลานประลองนะครับผม1วัน ถ้าเราใช้ใบดวลนะครับ เราเลือกขุนนางในนี้นะครับผมได้1ตัวนะครับ1วันมันจะรีนะครับตอนเที่ยงคืนนะครับผม เหมือนเราใช้คังซีในการดวลของวันนี้นะครับ แล้วก็ จะใช้ใบดวลอีกใบหนึ่งเราจะไม่สามารถใช้คังซีได้นะครับผม ก็เหมือนทุกตัวเลยนะครับ นี่ ตามขุนนางเราสามารถใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ไม่เหมือนพวก ฉินซีฮ่องเต้บูเช็คเทียนนะครับ มันจะมีร่างแยกนะครับผมออกมานะครับผม ซึ่งจะให้ได้เปรียบในการกิจกรรมลานประลองนะครับผม ถ้าเราอัพ2ตัวนี้เก่งนะครับ เราก็จะได้ตีขุนนางเพื่อนได้เยอะขึ้นนะครับผม แล้วถ้ามี บวก5บวก10ด้วยนะครับผมยิ่งคุ้มเลย แต่ข้อเสียของบูเช็คเทียนกับฉินตีฮ่องเต้นะครับผม จะทำ จะไม่มีสนมนะครับผมเวลาอัพกำลังประเทศนะครับ มันจะเพิ่ม กำลังประเทศน้อยนะครับผม และก็จะบวก1บวก2นะครับ บวกตัวจินซีฮ่องเต้บูเช็คเทียนนะครับ ก็ต้อง แข่งขันกับข้ามเซิร์ฟ ซึ่งกว่าจะได้มาก็ ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับผมจะอธิบายว่า ป้ายนี้หาได้ยังไงนะครับผม ท้าดวลหาได้ยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับก็คือ การเดินอันนี้แล้วพอครบ30นะครับ มันจะสุ่ม เป็นกงล้อนะครับ หมุนให้ได้ป้ายนะครับผมสีเขียวนะ แล้วก็ กิจกรรม นี้นะครับ กดไปเลยนะครับ นี่ มันจะมีป้ายนะครับ นี่ แล้วก็หนังสือท้าดวลนะครับผม จะมีกิจกรรมนี้ แล้วก็ กิจกรรม ที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้ว เก็บแต้มให้ได้ มงกุฎนะครับ มันจะได้ ของมันจะมีให้ซื้อเหมือนกัน แล้วก็ตัก กิจกรรมที่เหมือนยิงลูกแก้วอะครับผม อันนั้นอีกจากกิจกรรมหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้จากการ ซื้อนะครับผม นี่ ใบหนึ่งก็300ทองนะครับ โดยประมาณ288นะครับ แล้วก็ได้จากการ ประลองเหมือนกันนะครับ มันจะมีให้เราเปิดนะครับผมตีตายตัวหนึ่งเราจะให้เราเปิดนะครับ ผมลืมบอกไปอีกอันนึงนะครับผม อันนี้เราเข้าไปที่สนามประลองนะครับ เข้าสู่สนาม นี่กดตีนะครับผม เวลาป้าย ที่มันเหมือนแต่เป่านะครับ ข้างบนนี้นะครับผมเป็นถุงนี้สามารถหาได้ยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมลองตีดูก่อนนะครับ ถุงนั้นนะครับ สามารถหาได้ที่ ร้านค้าสำนักนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ กดซื้อเลยนะครับ ถุงหนึ่ง ก็ 3,000 ความทุ่มเทนะครับ แล้วก็ ผมกลับลืมไปนะครับ ผมกลับลืมอธิบายเกี่ยวกับ ระบบรายชื่อคู่แค้นนะครับผม รายชื่อคู่แค้นนี้ ทำไงถึงขึ้นนะครับผม จากการที่เรา ตีคนอื่นนะครับ แล้วไม่ได้ใช้ใบขัดเกลานะครับผม จะสามารถทำให้ขึ้นรายชื่อคู่แค้นนี้ได้นะครับผม เหมือนเราถ้าเราตีฟรี4ครั้ง 8 ครั้ง นะครับผม แล้วไปสุ่มเจอคนที่ไม่ได้เป็นพันธมิตรเรา หรือว่า ไม่ได้อยู่สำนักเดียวกันนะครับ ทำให้คะแนนเขาลบ มันจะสร้าง รายชื่อคู่แค้นมานะครับผม เราเข้าไปนี้นะครับ แล้วการล้างแค้นนะครับผม เวลาเรากดใช้ มันจะให้เราใช้ใบดวนนะครับ พอเรากดล้างแค้น ไปนะครับผม เพื่อนจะไม่สามารถล้างแค้นเราได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะ ตี ผู้เล่นคนอื่นนะครับผมนี่อันวันนี้ผมก็ตีจบแล้วนะครับ เราสามารถไปที่จับกุมทหารกบฏนะครับ กดจับกุมนะครับ เลือกตัวนะครับตัวที่อ่อนๆเลยนะครับผมในการตีนะครับ พอเราตีเสร็จนะครับ ขุนนางที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงนะครับผม หรือว่ามีโอกาสก็จะเจอกัน ตัวเดิมก็ได้นะครับแต่เราเปลี่ยนขุนนางที่สุ่มนะครับมันจะเก่งขึ้นก็แล้วแต่นะครับลองไปทำกันดูได้นะครับ ผมน่าจะอธิบายเกี่ยวกับ กิจกรรมนี้ครบแล้วนะครับผม ถ้าใครมีอะไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่ได้พูดไป นะครับก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อจะให้ คนอื่นได้เข้าใจ ได้นะครับหรือว่าใครมี เคล็ดลับยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพิ่มเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับ